AWD และ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ขอเริ่มที่ AWD หรือ All Wheel Drive คือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลาหรือแบบอัตโนมัตินั่นเอง AWD จะใช้เซ็นเซอร์และระบบคอมพิวเตอร์ในการตรวจจับสภาพการขับขี่ และปรับแรงส่งไปยังแต่ละล้อโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างถ้ารถขับที่ทางตรงพื้นผิวเรียบปกติ ล้อทั้ง สี่ ล้อจะหมุนที่ความไวเท่ากัน แต่เมื่อมีสภาพพื้นผิวเปลี่ยนไปล้อแต่ละล้อจะหมุนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับแต่สภาพพื้นผิวเพื่อให้รถสามารถเคลื่อนตัวไปได้อย่างคงที่ ระบบ AWD พบได้บ่อยๆในรถ เอส ยู วี และรถ Crossover เช่น Honda ซี อาร์ วี Subaru เอ็กซ์ วี หรือมีกระทั่งรถซุปเปอร์คาร์อย่าง Lamborghini มาต่อกันที่ระบบ โฟร์ ดับเบิลยู ดี กันบ้าง หรือ โฟร์ Wheel Drive คือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่เปิดปิดได้ตามต้องการ ระบบ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เป็นระบบที่คนขับต้องเลือกเองว่าจะใช้โหมด สอง ล้อหรือ สี่ ล้อ ถ้าใช้งานในสภาพปกติก็ใช้แค่ขับเคลื่อน สอง ล้อ แต่หากต้องการลุยโหดเช่นโคลนลึกทรายหินหรือทางชันก็ปรับเป็น สี่ ล้อ บางรุ่นมีระบบ โฟร์ แอล หรือ Low Range ที่จะมีอัตราทดสูงทำให้แรงบิดเพิ่มมหาศาลแต่ความเร็วต่ำมาก ตัวอย่างรถที่มีระบบ โฟร์ ดับเบิลยู ดี Toyota Fortuner Ford Ranger หรือ Jeep Wrangler ถ้าคุณขับรถในเมืองขับไปต่างจังหวัดบ้าง ต้องการความปลอดภัยหรือเจอฝนถนนลื่น AWD คือคำตอบที่ดีที่สุดเพราะมันทำงานอัตโนมัติไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าคุณชอบลุยเข้าป่าใช้รถบรรทุกหนัก ปีนเขาขึ้นดอยลุยน้ำหรือทางโหดๆเป็นประจำ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ดูจะเหมาะกว่าเพราะมันแรงทนและปรับได้ตามสถานการณ์ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันไหมเอ่ยคลิปนี้ ยังไงถ้าชอบฝากกดใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แค่นี้ก็เห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมครับกับ